ผม ก็คือการอัดคลิป PUBG New State แล้วก็มีการเปิดไมค์ไปด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงแม่งจะ แย่แค่ไหนนะฮะ แต่ก็จะพยายามพูดให้ดัง แล้วก็จะพยายาม นั่นแหละ พยายามออกเสียงพูดให้มากที่สุด ปกติผม อัดคลิปผมจะไม่ค่อยพูดนะ นอกจากคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย คุยกับเพื่อนในเกมอะไรเงี้ย ก็ถึงจะ พูดนะ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรไง แต่รอบนี้ โอเค ผมจะพยายาม พากแม่งทุกอย่างอ่ะ ไอ้เหี้ย กูเจออะไรกูพูดหมดอ่ะ นะ ก็ในคลิปนี้จะมีเนื้อหาที่ ต้องใช้วิจารณญาณในการ ดูนะครับ เพราะว่ามีการยิงปืนเกิดขึ้นนะ มันก็เข้าใจอ่ะ มันเป็นเกมนะ เกมการยิงปืนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอ๊ย ไอ้เหี้ยตัวแค่นี้เจ็บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำพูด นะฮะ คำพูดที่อาจจะดูรุนแรง แม่งเอ้ย แสงเข้าจอ โอเค เสียงไม่น่าจะมีปัญหานะเรื่องเสียง คำพูดที่อาจจะดูรุนแรงนะฮะ ก็ เด็กๆก็ถ้าผู้ปกครองอยู่ด้วยก็ ให้เข้ามาดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปกูมีคนดูนะ อย่าลืมนะครับ บอกนะไม่ใช่ไม่บอก โอเค ตอนนี้ผมได้คลาไนดีเอทคลาวะผมได้คลาไนดีเอทมานะ ไม่รู้จะออกเสียงว่ายังไงนะครับ เพราะว่า แม่งจะเป็นเหมือนกันกับคำว่ารถ โอเค รถไฟฟ้า มันจะเป็นเหมือนกันกับคำว่าคาที่แปลว่ารถอะ ก็ได้ลูกซองมา ลูกซอง5นัดนะ ก็โอเค ดีกว่าลูกซอง2นัด สำหรับผมนะ เพราะว่าผมแม่งยิง ผมเป็นคนที่ยิงลูกซอง2นัด ไม่ค่อยจะโดนนะ ถึงโดนก็ไม่ตายนะ เอาดีวะ การยิงบอทอะ ไว้ใจผม นี่ได้สกามาละ สกาเลเก้ ไปกัน เดี๋ยว กระเป๋า3นะครับทุกคน แม่งเอ้ย ไอ้นี่ อะไรอะ ควบคุมแรงดีด ความจุแมกกาซีนเพิ่มขึ้น แต่รีโหลดช้า อ่ะลองดู ปกติไม่ค่อยจะแต่งปืนเท่าไหร่ ผมว่าผมปิดพัดลมดีกว่าวะ ไอ้เหี้ยแม่ง พัดมาโดน ไอ้นี่ นี่ ปิดพัดลมแล้วก็ปิดหน้าต่าง พัดมาโดนผ้าม่านนะ แล้วผ้าม่านก็เปิด แล้วแสงก็เข้าจอกู นั่นแหละ เดี๋ยวตอนนี้ขอฟาร์มก่อน อะไรที่ไม่สำคัญก็จะทิ้งๆนะครับ เพราะว่าลกกระเป๋า แต่เราได้กระเป๋า3มาตั้งแต่ต้นนี่เรียกว่า ไอ้เหี้ยดวงดีว่ะ ตอนอัดคลิปว่ะ แบบนี้ต้องอัดคลิปบ่อยๆหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มันทำไมยังมืดอยู่เลยวะ แบบนี้ก็เปลืองแบตตายหาดิ แสงยังมีป๊อปๆแวมๆมาเข้าจอนะครับ ลูกเลื่อนเร็วขึ้น อ๋อ ลูกเลื่อนเร็วขึ้นนี่น่าจะหมายถึงว่าชักกระสุนแบบว่าไวขึ้นใช่ไหม แล้วก็ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ คิดว่านะ ผมอาจจะดูเล่นง่อยๆ เล่นแบบเดินงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผม เรียกได้ว่ายังไม่ค่อยชินกับผมเท่าไหร่ เอ้ย นี่ไง ผมเห็นมันมีภารกิจด้วยนะ ทุกคนได้ยินเสียงที่ผมพูดหรือเปล่าวะ มันมีภารกิจด้วยนะครับ โอ้ย 50 นัด ที่แบบว่าให้เก็บมอร์ฟีน แต่เก็บกี่อันไม่รู้อ่ะ ผมก็ฟังผ่านๆมา แล้วก็ อะไรอีกวะ แฟ้มคดีอะไรสักอย่างอ่ะ ตำรวจ เลือด ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าไม่เสร็จแน่ๆ ถ้าไม่ไปตั้งใจไปดูเขาสอนนั้นนะ เพราะมันจะมีคลิปสอนอยู่ มีคนออกมาพูดเรื่องนี้อยู่ เข้าบ้านเดิมดีกว่า เดี๋ยวผมไปจากเมืองนี้ดีกว่า มันเสียงอะไรวะ นี่เหรอ กันกระสุนขนาดนั้นเลย ซึ่งในเกมนี้ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า แม่งคนเขาเล่นกันทั่วโลก ผมเองก็เป็นคนที่รอเกมนี้มานานนะครับ เรียกได้ว่า พอมันมาแล้วก็ไม่ได้เล่น PUBG Mobile เลย เพราะว่าเข้าไปก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ แล้วก็ช่วงนี้ผมจะยังเจอแต่บอทอยู่นะ ถ้าเจอคนเนี่ย ก็จะมีแบบว่า เจอแค่2ระดับนะครับ ก็คือ เล่นกากเลย แล้วเหมือนคล้ายๆบอทนะครับ แต่ไม่ใช่บอท แล้วก็ เล่นเก่งชิบหายเลยนะครับ สู้ไม่ได้ แม่งไม่รู้มึงไปหัดมาจากไหนนะ ช่วง Alpha Test Secondary Test อะไรอย่างงี้ แม่งก็ ภาพง่อยๆนะ เล่นแบบปิงๆอ่ะ แม่งก็ไม่รู้ว่าไปชินมาได้ยังไงขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นเอาซะผมอยู่ยากเลยทีเดียว เก็บเสียง ยังไม่เจอ M4 เลยว่ะทุกคน ผมอยากเล่น M4 ว่ะ หรือสกาก็ดีแล้ว คิดว่าไง สกาก็ได้ กำหนดเอง แล้วอันนี้มันไม่ได้เหรอ อ๋อสำหรับ light machine gun แล้วก็ SMG ผมแม่ง เล่น SMG แล้ว ยิงคนไม่ค่อยจะโดนนะฮะ ขนาดเล่น AR ยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลย ถ้ายิงระยะไกลมานี่จบนะแต่ว่าไอ้ปืนนี้ก็เล่นดีนะ M7 อ่ะ อันนี้บอทนะครับผมไม่ใช่คน บอทเกมนี้แม่ง บางทีแต่งตัว แบบรวยกูอีก ไอ้เหี้ยคือแบบผม เปิดเกมมามันจะให้อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งมันก็ให้คูปอง เขาเรียกว่าคูปองวะเหรียญสักอย่างอะมาเปิดกล่องนะครับ ผมเปิดไปประมาณ20กว่ากล่อง 25แล้วมั้งตอนนี้ แม่งไปได้เหี้ยอะไรดีเลยเจ็ดเป็ด มีน้องคนหนึ่งในทีมนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพราะว่าแม่งติดเรียนนะฮะ มีน้องคนหนึ่งในทีม เปิดกล่องเดียวมั้ง เปิดทีละกล่อง2กล่องเนี่ยก็ได้ของดีทุกรอบเลย โอ้โห ดวงทำด้วยอะไร เมื่อกี้เหมือนเห็น airdrop แถวนี้นะ เป็นไง ผมพยายาม <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ยเนื้อหาแม่งบางทีแม่งไม่เกี่ยวกับเกมด้วยซ้ำ เอาว่า เพิ่ม damage แต่อ๋อแรงดีดเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรก็แต่งไปเลยเพราะว่า ปืน M24 นี่แม่ง เรียกได้ว่า ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องแรงดีดนะครับ เพราะแม่งยิงทีละนัดนะ แล้วก็คงไม่ไปเข้า scope อะไร ยาวนานขนาดนั้นนะครับ อันนี้มาใส่ AUG เรื่องปุ่มนี่ผมปรับเปลี่ยนใหม่จาก PUBG PC นะครับ เอ้ยไม่ใช่ PUBG Mobile เฮ้ยมีคนมา PUBG Mobile นะครับ เฮ้ยนี่ยิงคนได้ละตัวหนึ่ง ภูมิใจไหมล่ะกู ก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ PUBG Mobile คือวิ่งวิ่งไปกระโดดหมุนตัวยิงหัวอะไรนี้ก็มีนะ แต่อันนี้แม่ง ต้องมา เหมือนเรียนรู้ใหม่อ่ะ วันแรกๆวัน2วันแรกก็คือ หัดเล่นเลยนะครับ ก็มาบ่นให้ฟังในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็คิดว่าจะไปตัดด้วย เพราะว่า แม่งเอ้ย อีกหน่อยต้องไปทำงานแล้วอะ แล้วตอนนี้ก็ ข้อมูล จะเต็มเอานะครับอัดคลิปแป๊บเดียวจะลงคลิป วัน วันเลยอย่างนี้ นานมาก แม่งเร็วจังวะ สโคปไวจัดเลย ผมคงไม่ต้องฟาร์มอะไรแล้วแหละไปยิงเลยดีกว่า ใส่สโคปงูพิษเข้าไป รถกูอยู่ไหน อ๋อเยี่ยม ตอนนี้ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งนะแรงก็ยังไม่ไปไหนเลยแต่ก็ ยังไม่ค่อยเจอคนเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นบอทซึ่งก็จะเจอท้ายเกมนะ ก็เจอทีก็เล่นยากเลย กากหน่อย น้ำมันน้อยเติมได้เลย โอเค บอกตรงๆเลยว่า ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ปกติเข้ามาก็ส่วนมากจะขับรถ ไล่หาคนนะ จะไปอยู่ยังไงอ่ะ บักกี้สวยดีนะบักกี้แบบของใหม่ นี่ เฮ้ยเหมือนคนใช่ไหมน่ะ เชี่ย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 อย่า เอาดิ เหี้ยแล้วยิงเราไม่โดนด้วย ผมเคยปิดเก็บอัตโนมัติไปนะครับแล้วก็กลับมาเปิดใหม่อยู่ดีเนื่องจาก อะไรวะ เคยปิดอัตโนมัติไปแล้วก็กลับมาเปิดใหม่อ๋อเพราะว่าผมแม่งหยิบของยากเว้ย ไม่โดน โดนนัดหนึ่งแต่ไม่โดนหัว อ๋อบอทนี่หว่า แล้วก็เรื่องการช่วยเล็งนี่ผมปิดมาตั้งแต่เกมเปิดใหม่เลยนะฮะเข้าเกมมาผมก็ตั้งค่าก่อนเลย ว่า ไม่รู้เลยการช่วยเล็งวะ จะยิงตัวที่ มันยืนอยู่ข้างๆตัวน็อกอะแต่แม่งไปล็อกตัวน็อกกูงงมากทั้งที่เป้าก็ไปชี้ตัวน็อกตัวไอตัวที่ยืนอยู่นะแม่งไม่รู้เรื่องเลย เหมือนมาบ่นนะ เปิดไมค์ที่ได้เหมือนแล้วก็มาบ่นนะพูดไปเรื่อย เราก็ขับรถคนดีกว่านะฮะพยายามวิ่งให้มากๆนะเพราะว่า ผมจะไม่ตัดคลิปนะ น่าจะ อาจจะเล่นแล้วลงเลยนะเพราะว่าอีกแป๊บเดียวก็ไปทำงานอาจจะลงไม่ได้เลยดิ เพราะแม่งลงไป ลงคลิปทีก็เป็นชั่วโมงอะ หลายชั่วโมงด้วยซ้ำอะไรวะน่ะคนหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เรื่องภาพก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ผมโอเคนะผมโอเคกับมันเพราะว่าผมชอบ สไตล์ของ PUBG PC อยู่แล้วอะ PUBG Steam อะ อยากให้มีแบบอื่นๆเข้ามานะครับอย่างมิรามา แล้วก็พวก แบบสโนว์อะ เรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ ไม่ค่อยได้เล่น นี่ส่วนนี้ก็ เหมือนเมืองอุตสาหกรรมอ่ะดูดิ ปกติขับเข้ามานี่โดนยิงตายห่าแล้ว เฮ้ยเจ็บว่ะ มาได้ยินเสียงละ น่าจะอยู่บนนี้นะ เสียงจากชั้นบนอะกลุ่มหนึ่ง วิ่งมากึกกึกหนึ่ง มีศพด้วย เก็บไปแล้ว ไม่ใช่บอทยิงกันนะแต่เป็นคนเลย มันของลูกซองนี่ไม่เอา ไม่ได้เล่นลูกซอง ได้ยินเสียงมากึกหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ดาดฟ้าหรือเปล่าขึ้นยังไงวะเนี่ย ไม่เคยเข้ามา นี่ไง EV แบตเตอรี่ ขึ้นไม่ได้นะขึ้นไม่เป็นไม่น่าจะมีทางขึ้นด้วยแหละ คิดว่านะ มันขึ้นจากข้างนอกวะ คิดได้ยินเสียงจริงๆนะทุกคนไม่ได้หูฝาด หรือมันเสียงจากในนี้วะคุณใส่หูฟังถูกด้านไหมเนี่ย ถูกนะ แต่ได้ยินเสียง อาจจะเล่นเออหน่อยนะ แต่ได้ยินเสียงจริงๆนะ มันดังกึกนึงอ่ะ ไม่น่าจะใช่เสียงเครื่องยนต์ด้วย เครื่องจักรอ่ะ ไม่ใช่เสียงเครื่องจักร นี่ ปืนนี้เห็นเขาว่ามันเร้าใจ แต่มันเพิ่มความแรงว่ะ เล่น M24 ดีกว่า หาคนไม่เจอนะ คลิปอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะ ก็กอไป ตอนยิงได้ก็ได้ หรือไม่กอก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่า YouTube มันเก็บ เวลาในการ ชมมากกว่ายอดวิวนะครับ มันก็จะทำให้ผมได้มีรายได้สักทีนะครับ ถ้ามีคนดู นะ แต่ตอนนี้ก็คือทำ YouTube มาหลายปีแล้ว ไม่พัฒนาไปไหนเลย ไม่มีคนดู ไม่มีรายได้นะฮะ พยายามอยู่เนี่ย พยายามแบบ เหมือนย่ำอยู่ที่เดิมนะครับ จริงผมแชร์คลิปนะ แต่ว่าFacebook ผมแค่แชร์ลงไปใน Facebook อะ แล้วก็ เพื่อนผมในเฟซก็มีแค่ไม่กี่คน แล้วก็ทุกคนก็ ล้วนแล้วแต่เป็น คนที่ทำงานนะ ไม่ค่อยได้เล่นเกม ไม่สนใจเล่นเกมเลยตอนนี้นะ โอ้ยเหี้ยรถเตี้ย ไฟฟ้าผมเตี้ยนะ ติดความเร็วได้ เฮ้ย มอไซค์ เอาบิ๊กไบค์ 1000 ซีซีไปกันลูกน้องลูกพี่ลูกพ่อ แต่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะก็เสียงไม่เร้าใจเลย ลงได้ก็โอเคอะ ผมชอบการ drop รถใน เกมนี้นะ drop แบบว่าผมคนเอามาจอดอะ เป็นรถกระบะ ไม่ได้โงนั่นแหละมันว่ะชอบ น้ำมันก็ไม่ค่อยเปลืองนะครับ ดี ไม่ใช่น้ำมันดิ แบตเตอรี่ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยกินแบตเท่าไหร่ โอ้เร็วโค้งสุดโค้ง อยู่ก็อยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวเลย เจอคนนะแบบเกิดจริงๆนะแต่ว่า เจอคนเลยนะครับ ดูหน่อยแล้วกัน เกือบตายนะ ใช้ first aid เลยแล้วกัน อย่ายิงตีนฉันนะฉันยังไม่อยากตาย อุ้ยโหด อ่ะ M24 เข้าหัวตายเลยไม่ได้เล่นนะเนี่ยถ้าเจอคนเก่งก็เก่งเลยนะครับก็คือ นั่นแหละ ดูแรงดูแรงด้วย แรง silver ทุกคนคิดดู <laughs>